หนึ่งสองสาม
大家好，
大家好
你们海海
来了，
来了。
欢迎大家来到我们的 D M D 演唱会นะครับ我们的城市是 Emotional 城市，请大家多多关注นะครับ谢谢。
แปลว่าสวัสดีครับ ซีนุนิวมาแล้ว
พูดตามจริงๆนะคนเนี้ย
ได้นะครับ
ใช่
So, hello everyone, welcome to D M D Land.
We are City of Love, Puppy Love. We are City of Love, Puppy Love. Have fun with us. Thank you.
Are you guys ready to be in love? If you guys ready, then come to Puppy Love.
นิดนึงได้ไหมฮะเรียกเรียกผมเหรอครับเมื่อกี้ป๊อปป๊อปปี้เลิฟนะ
No no ครับไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อไม่เกี่ยว
Puppy Love แต่แต่ไม่ใช่ Poppy นี้ครับ
อ๋ออ้าว อ่ะงั้นต่อถึงตรงนี้แล้วผมว่าแต่ละแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็มีการแบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองถูกไหมฮะให้ขิงสักหน่อยได้ไหมว่าเราเด่นเรื่องอะไรและเราได้เปรียบเมืองอื่นยังไง เออดีไหม
ให้น้องนัทพูดก่อนแล้วกัน
อ่าครับผมก็เมืองของเรานะครับผมมีชื่อว่าเมือง
ครับ
Puppy Love นะครับผม ก็เป็นเมืองที่แค่ชื่อก็รู้แล้วนะว่าแบบจะต้องมีความคลั่งรักมากแค่ไหน
ขอเสริมนิดนึงนะฮะขอเสริมขอเสริมนิดนึงนะฮะเก้าอี้รบกวนเดี๋ยวพับด้วยนะฮะเดี๋ยวเขาก็กระโดด
ก็ถ้าเกิดใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนคลั่งรักนะครับผมก็แนะนำมาที่เมืองนี้เลยนะครับ แล้วก็ อันอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ต้องถามอยู่อยู่มาตั้งนานแล้วครับผม อยู่ตั้งแต่เมืองเพิ่งก่อแบบก่อปูนอันแรกอ่ะ
ตอนนี้เท่านี้
ตอนนี้เลย ครับผมก็
โอเคครับ
อยากจะรู้จังเลยว่าแบบเมื่อกี้ร้องเพลงรักได้เปล่าไปแล้วอ่ะแล้วทั้ง สี่พัน คนเนี่ยครับผมให้พวกผมรักได้เปล่าครับ
ข้างรักที่สุดนะฮะ
แพรวพราวมาก
แพรวพราวมาก
ได้ครับ
นี่คุณบอกว่าเมืองเมืองคุณข้างรัก
อะไรนะครับ
แต่เมืองผมข้างรักกว่า
คุณยอมยอมนะครับพี่แม็กยอมนะ
บอกเลยว่า
อ่าคือ
เดี๋ยว
จะเอาอะไรไปสู้กับคุณสองคน
ผมแพ้เยลลี่กับป๊าป๋ามาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เมืองเมืองของผมก็เป็นเมือง emotional เนาะเมืองของเราก็จะมี อารมณ์นะครับ
มีหลายอารมณ์มากๆเลย
เดี๋ยวให้หนูหนูขิงหนึ่งประโยค
หืม ขิงหนึ่งประโยค อืม <laughs> อืมอย่าให้โจทย์ยากอ่ะ อ๋อ อืม อารมณ์ที่แบบอารมณ์เบาไม่ได้แล้วครับ ครับ
ครับผม
ครับ